สวัสดีครับทุกคนก็ยินดีต้อนรับสู่เกมวันพีชกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผม PRAMj9 กันอีกเช่นเคยนะครับก็วันนี้เป็นอีเวนต์ปกติแล้วครับผมไม่มีอะไรก็เป็นอีเวนต์กิจกรรมบิ๊กมัมนะครับผมปาร์ตี้โจรสลัดบิ๊กมัมนั่นเอง ขอรับของรางวัลก่อน อีเวนต์นี้มาพร้อมกับแหกคุกอิมเพลดาวนะครับผมก็ของรางวัลก็ประมาณนี้เลย ใครจะเล่นก็ได้ไม่เล่นก็ได้นะครับผมแล้วแต่ทุกคนเลยนะครับผมเสียงอาจจะแปลกๆนะครับผมเป็นหวัดนะ แล้วก็มีกิจกรรมบิ๊กมัมนะครับผมเดี๋ยวขอดูรางวัลก่อน ก็เป็นกิจกรรมทำ quest ปกติเลยนะครับผมอีเวนต์นี้เราอาจจะไม่ค่อยเสียของเท่าไหร่นะผม ก็อาจจะได้มากกว่านะผม เดี๋ยวผมขอทำ quest ก่อน quest แรกนะผม คือตรงนี้เลยนะผมที่ฐานทัพมารินฟอร์ดนะผม4ดาวนะ ให้เรารีหา4ดาวแล้วกันผมรีเลยแล้วกัน ถ้าใครไม่มีเพชรก็เปิดจากตั๋วก็ได้นะครับผม พวกตั๋วกล่องข้อความนะครับผม ส่วนตัวเดี๋ยวมันมีไอ้นี่อยู่ไอ้ข้อความที่เราจะไม่เปิดนะผมก็รีหา4ดาวเลย ขอรับของรางวัลก่อน4ดาว30นะครับผมที่มารินฟอร์ดนะ ถ้าเราทำภารกิจเสร็จเนี่ยน่าจะได้ถังมาประมาณ50หรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดนะครับผม แล้วเราก็รีหาเลยครับผม รัวๆรัวๆ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 5 16 17 18 18เอาแล้วนะ 9 20 20พอดี ขอรีหาก่อน ก็ถ้าใครไม่มีเพชรก็เปิดเอาจากนี่ก็ได้นะผม 21 22 3 24 25 26 7 28 29 30อาจจะหายากหน่อยนะครับผมถ้าใครเล่นใหม่นะเพราะว่าขนาดผมเล่นมาตั้งหลายปียังได้แค่80จดหมายเองนะ ถือว่าให้น้อยมาก โอ้150ดาว โอเค แล้วเราก็มารอรับนะผมรับกิจกรรมแล้วมันจะเสร็จสิ้นแล้วครับผมเราจะได้ของรางวัลมานั่นเองนะจากกิจกรรมบิ๊กมัมนะผม นี่จากตรงนี้นะเราจะได้เป็นลัคกี้มา350นะผมส่วนภารกิจที่2นี้เปิดตัวละครนะผม5ดาวนะ จากแพ็คดองก็ได้หรือจากตรงนี้ก็ได้นะผมส่วนตัวผมจะเปิดจากตรงนี้นะ แล้วก็แพ็คดองนิดหน่อยนะผม เปิดไปเลย ได้5ดาวก็ถือว่าโชคดี อีเวนต์นี้พยายามไม่เสียเพชรจะดีที่สุดนะครับผม ส่วนมากน่าจะได้มากกว่านะจากกิจกรรมตีบอสนะครับผม ดองของยาวๆ พออีเวนต์ตัวละครเพิ่งมานะผมก็อาจจะยังไม่มานะผมอีก2 อาทิตย์ถึงจะมานะผม น่าจะอาทิตย์ หน้าหน้าอยู่ถึงจะมานะสำหรับตัวละคร เราก็มีเวลาดองของอยู่นะครับผม ช่วงนี้อีเวนต์ไหนปล่อยผ่านได้ก็ปล่อยนะครับผมสำหรับใครที่ไม่มีของนะ ส่วนใครที่มีก็ถลุงเลยครับจัดไป ส่วนผู้เล่นใหม่ก็ดองของก็ได้นะครับผมไม่จำเป็นต้องรีบร้อนหานะผม ปั้นเท่าที่ควรจะมีโอ้ปั้นเท่าที่มีก็พอนะผม ไม่ต้องไป เร่งเดือดเร่งรีบขนาดนั้นเพราะว่าเกมมันใช้เวลานะผม ต้องใจรักเท่านั้น โอเคก็ได้มาประมาณหนึ่งนะผม เราก็ได้หมวกมาแล้วก็พวกต่างๆนะ ส่วนกิจกรรมข้างในนะครับผมก็มีกิจกรรมตีบอสมานั่นเองนะครับผมนี่เลย กิจกรรมตีบอสแล้วก็มีแลกดาวส้มนะครับผม ส่วนตัวก็น่าจะไม่แลกนะผมเพราะว่าสีม่วงนี่หายากเกินนะผม ส่วนตอนนี้ร้านค้านี้ผมจะไม่ซื้ออะไรนะผมเพราะว่ามองว่ามันก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะ ถ้าเป็นมือใหม่อาจจะ ซื้อถังไม่คุ้มนะครับผม ถ้ามีเงินเนี่ยซื้อคัมภีร์อัพตัวเลยดีกว่า ส่วนตอนนี้เป็นที่หมุน lucky นะผมจะหมุนอยู่นะเพราะอีเวนต์นี้จะหมุนเอามาแล้วก็มาแลกถังเก็บไว้นะครับผม ถังมีประโยชน์กว่า lucky นิดนึงนะครับผม นี่ lucky มันหมุนได้ถังเลยนะครับผม ส่วนกิจกรรมนี้ก็เปิดนี่เลยครับตามสายเลยนะครับผม2 ตัว 2 ตัว ส่วนสายธรรมดาก็เปิด3 ตัวนะผมเราก็จะได้พวกตังของมานะผม ตีคอกพดายก่อน ตีไปเลยครับของเราเยอะ กิจกรรมนี้เราจะไม่ค่อยเสียอะไรกันนะครับผมน่าจะได้ซะส่วนใหญ่นะ ถ้าคนที่แบบไม่รีบร้อนนะผม ค่อยๆเล่นไปนะ โอเค เราก็ไปรับของรางวัลกันต่อ ขอดูร้านค้าก่อนร้านค้ารีหรือยังยังไม่รีนะ ขอล็อกอินรายวันสักครู่นะจ๊ะ แล้วก็เราก็มาเปิดแพ็คตัวละครตรงนี้ต่อนะผมตรงที่เราดองไว้นะ เปิดสายพิเศษ ใส่ได้อดีมาตัวหนึ่งนะผมเมื่อกี้ ฮิริ โอ้โห โอซบ2ตัวเลย อย่างสูตร 5 ดาวพวกนี้เราก็เปิดได้เลยนะผมแล้วเราก็ไปย่อยทิ้งนะแลกเป็นดาวส้มนะครับผมไม่เป็นไรอย่าไปเสียดายนะครับผม นี่เปิดให้หมดเลย100 ตัวนะผมเราจะได้ถังมาอีก50 ถังนะครับผม เปิดไปเลยครับพลเรือโทกราฟก็มา เอื้อเปิดผิดเปิด SS มา ฟูจิโทระ ส่วนใครที่ไม่ค่อยมีของก็เปิดจากลัคกี้ก็ได้นะผม หรือสุ่มถังเบียร์นั่นแหละ เปิด แล้วเราค่อยไปย่อยทิ้ง พอดีมันหนักคลังด้วยนะผมคลังของแน่นเลย เล่นมานานไม่ค่อยได้ย่อยทิ้งนะครับผม อันนี้เล่นกิจกรรมให้ทุกคนดูนะผมว่าผมเล่นประมาณไหนนะผมเล่นประมาณนี้เลยสำหรับอีเวนต์นี้นะ ก็ไม่ได้เสียของอะไรนะผมมีแต่เปิดของดองทั้งนั้นเลย หมดแล้วเลย เดี๋ยวไปดูก่อนว่าขาดอีกกี่ตัว ครบแล้วนะครับผมนี่เราจะได้หมวกมา30แล้วก็ถังมาอีก50นะครับผมนี่เล่นประมาณนี้เลยนะผมสำหรับอีเวนต์นี้ ก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรขนาดนั้นนะส่วนแหกคุกก็ แล้วแต่ทุกคนนะผมจะเล่นหรือไม่เล่นส่วนตัวผมไม่เล่นนะเพราะว่าของรางวัลมันไม่คุ้มนะผม ตรงนี้เอาเป็นอะไรดี เอาเป็นนี่แล้วกัน ส่วนตรงนี้ผมจะเอาเป็น ใครดีวะ ใครดูแล้วกันนะผมจะได้ตันสักที ส่วนสายพิเศษเนี่ยผมมองไปที่ชิกินะผมปั้นชิกิอยู่ตอนนี้ยังไม่ตันเลย ตรงกลางนี่แหละโอ้ไม่อยู่ โอ้โห เกลือว่ะ แต่วันนี้เดี๋ยวขอเปิดลัคกี้ก่อนแล้วกันนะทุกคน ที่หมุนลัคกี้นะผมแลกไว้จากอีเวนท์ที่แล้วนะครับผม2 อัน ก็ได้ใช้อีเวนต์นี้ด้วยแล้วกัน หมุนกันเลย let's go ลัคกี้เราค่อยเก็บใหม่นะผม ไม่ต้องเสียดาย อย่างน้อยเราก็ไปเอาแลกถังได้นะผมถังมาสุ่มตัวละครต่อ ตอนนี้กำลังสั่งโทรศัพท์ใหม่นะครับผมจะได้มาทำคลิปเกมรัวๆนะผมเพราะว่าใช้เครื่องเดียวแล้ว อัดไม่ทันนะผมพื้นที่เต็มด้วยขอเวลาปรับปรุงสักครู่นะครับฝากไปกดติดตามเพจด้วยนะ ใครที่เข้ามาดูนะครับ หมุนไปเลยเหลือไว้50ไว้ล็อกอินรายวันนะผมส่วนตัวก็ไม่ค่อยได้ล็อกอินหรอก ว่าของมันเยอะอยู่ โอเครับของรางวัลกันต่อ ได้ถังมาอีก80นะครับผมแล้วก็แหกคุกอิมพีเรียล15ผมจะลุ้นให้ดู ว่าเราจะขึ้นไปชั้น2ได้หรือเปล่า อ๋อยังเงียบอยู่ ไปชั้น2แล้วจ้ะ ของรางวัลชั้น2เป็นถังนะครับผม ถังก็ถัง1ถังซะด้วย ขอดูชั้นล่างก่อนชั้นล่างมีอะไรบ้าง ไปชั้นล่างดีกว่า โอเค สุ่มหมวกกันต่อไข่ดุมาแล้ว ชิกิไม่รู้จะได้หรือเปล่านะผมน่าจะไม่ได้หรอกเพราะว่าผมเล่นไม่เต็มที่นะถ้าเล่นเต็มที่มันจะได้อยู่ ไปตีบอสสักหน่อย จะเปิดเกลือให้ทุกคนดู มา7อันนะครับผมมาดูดิว่าจะได้สัก10,000เพชรหรือเปล่า ขอ10,000เพชรก็ยังดี เนี่ย50,000ก็ได้ one two three let's go ปับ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 เรียบร้อยได้มา 4,500 อ๋อ เลยจะเชื่อ โอเคครับก็การเล่นอีเวนต์นี้ก็มีประมาณนี้นะผมไม่ได้เสียของอะไรนะเพชรก็ยังอยู่ครบนะครับผม ก็สามารถจะเสียแค่พวกตัวละครที่เรามีอยู่แล้วนะครับผมก็ไม่เป็นไร ถือว่าได้ของได้อะไรเยอะอยู่นะผม ก็ถ้าใครอยากรู้อะไรก็เม้นสอบถามกันได้นะผมก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายทุกคน